กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะช่วงนี้อยู่กับ NK นะฮะดูแลสุขภาพของคุณให้ดีนะฮะคุณหายป่วยหรือคุณกำลังป่วยอยู่ก็ต้องทานได้เพราะว่าตัวนี้เนี่ยทานควบคู่กับยาไปได้เลยนะฮะเพราะว่ามีสารสกัดจากเคอร์ซิตินนะฮะส่วนเคอร์ซิตินเป็นอะไรเป็นยังไง
ครับ อืม
ทำไมมันสามารถที่จะดูแลคนป่วยแล้วก็หายได้คุณต้องโทรหา call center เราค่ะ
ครับวันนี้นะครับอยากจะดูแลร่างกาย boost ภูมิคุ้มกันให้แข็งแรงป่วยง่ายไม่สบายบ่อยแนะนำ NK ครับวันนี้1กล่องมี60เม็ดด้วยกันนะครับทานเช้ากับเย็นครั้งละ1เม็ดซื้อ1กล่องราคา 2,500 บาทแต่วันนี้ถ้าคุณซื้อ2กล่องให้โปรพิเศษไปเลยเหลือเพียงแค่ 4,500 บาทเท่านั้นนะครับสนใจรีบโทรเลยเบอร์นี้นะครับขึ้นด้านล่างแล้วครับ0957184624 หรือที่ไลน์สุขภาพดีสแกน QR Code มุมขวาหน้าจอได้เลยนะครับกับ NK นะครับซื้อครบ
ค่ะ
2,000 บาทนะครับ NK ยาสีฟันจีเฮิร์บหรือขมิ้นชันตา BG ได้นี่เลยครับผ้าขนหนูทรงตุ๊กตาหมีไปโปรปีใหม่ของเรา
ใจเย็นๆค่ะใจเย็นๆนะคะ
มองไม่เห็นมันยาวเกิน
เออ
ซบครบ 2,000 บาทนะถึงสิ้นปี
ซื้อ NK ก็ได้สองผืนแล้ว
ใช่แล้วนะครับ
นะคะ
มาในช่วงนี้คุณผู้ชมมากันป่าอัปเดตข่าวบันเทิงกันต่อครับชาวเน็ตแห่กันแซดเลยตั้งคำถามกันแล้วนะ
ถามอะไรคะ
ลูกสาวคุณแม่ไง
ใครอ่ะ
ขวัญอุสามณี
ทำไมอ่ะ
จะกลับไปเซ็นสัญญากับช่อง 7 จริงหรือมั่วชัวร์หรือไม่นะครับเรียกได้ว่าเซอร์ไพรส์ไม่น้อยเลยเมื่อวิกหมอชิตอย่างช่อง7สีเปิดตัวนางเอกใหม่แต่หน้าเก่าครับที่เซ็นสัญญากับช่องอย่างขวัญอุสามณีอดีตลูกรักที่โผบินนะฮะไปเปิดประสบการณ์ฟรีแลนซ์นะอยู่พักใหญ่เลยโดยทางด้านของเพจ
อ๋อ
CH7 Drama Society นะครับก็ได้มีการโพสต์คลิปเปิดตัวนี่แหละครับโพสต์นี้เลยนะครับบอกว่าพร้อมแคปชั่นว่า welcome ขวัญ comeback เซ็นสัญญา 7 HD นะครับพร้อมลุยงานละครเพื่อแฟนๆแล้วพบกันนะคะ
ค่ะ ก็บอกมันแล้วว่าอย่าไปออกตั้งแต่แรกจากช่อง7น่ะ
ด้านชาวเน็ตก็แห่คอมเมนต์วิเคราะห์กันใหญ่ว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมขวัญถึงตัดสินใจกลับบ้านเก่าลังเดิมล่ะขวัญหนึ่งนะคนเขาตั้งข้อสงสัยกันนะ
ค่ะ
บอกหนึ่งขวัญว่าเราจะไปเป็นนางรักช่อง7มากเพราะว่าคือตอนไปเป็นอิสระเนี่ยเหมือนผลงานไม่เด่น เอาเนาะนุ่งนวงไปหน่อยว่าถูกไหมล่ะ
อืม อืม
ไปอยู่ช่องนั้นก็อาจจะมีปัญหาเรื่องเงินเรื่องทองด้วยใช่ไหมใช่ไหม
ใช่ ใช่
ที่นางย้ายไปตอนนั้นน่ะ
ใช
นางถูก่โกงใช่ไหม มีกระแสอยู่แล้วนะเขาก็ไม่ให้อย่างนี้
กูไม่พูดนะมึงพูดนะ
ไม่ไปชาวเน็ตเขาพูด
ขนาดอีขวัญยังไม่กล้าพูดเลย
ไม่ชาวเน็ตเขาพูดนะ
มึงพูดไปแล้วกันกูไม่พูดนะ
อ่ะช่อง7เนี่ยเขาแบบว่ารักขวัญเขารักขวัญมากเขารักขวัญจะตาย
ค่ะ
ตอนเขาออกจากช่อง7เสียดายไหม ช่อง7เสียดายไหม คือนี่คือ อะไรกันเนี่ย
กูพูดออกอากาศไม่ได้คือช่องเนี้ย
เอออ่ะรู้อ่ะทำไม
บอกว่า
เออ
จะให้เท่านี้
อ่ะกี่ตัง แต่จริงๆแล้ว
ไปไปมามา
ต่อปีเหรอ
มีเออ มีเพื่อนชื่อเจ๊เล้งเนี่ยมันอยู่ใกล้ๆเออมาดูแลจุกการ
เขามาเขาอยู่ใกล้กันนะ มาอยู่ตรงด้านหน้าแล้วอยู่ตรงป้อมยามแล้ว
เออ จากเท่านี้ให้เท่านี้เอง
โอ้โห ควบห้าไปเลยอ่ะ ต่อปี นะครับเนี่ยบอกช่อง7เนี่ย ข่าวตั้งเยอะแยะยังมีหมดสัญญาสัญญาเขาน่าจะรักก็แหละแต่ว่าคนก็บอกว่าเนี่ยน่าจะชินกับระบบการทำงานของช่อง
แล้ว เขาเกรงใจผู้ใหญ่คนหนึ่ง
อืม อ่า
เขาเกรงใจคนนี้
อ่าทำไมอ่ะ
ก็เขาดูแลกันมาตั้งแต่เด็กๆเขาก็เลยออก
อ๋อนะครับ อ่ะน่าจะชินกับระบบการทำงานของช่องออกไปอิสระแล้วคงรู้ว่าไม่เหมาะกับตัวเองนะครับ
ไม่ออก
ตอนนี้
เราก็บอกมันแล้วบอกมันจะเจอก็บอกว่าแม่ออกจากช่องเจ็ดทำไมแต่มันก็เล่าให้เราฟังอะนะ
ครับ
เราก็เข้าใจความรู้สึกลูกสาว
นี่เขาบอกว่าตอนนี้ทัพดาราอิสระเยอะมากความเสี่ยงก็ยิ่งเยอะตามแต่ผู้ผลิตแล้วก็ช่องทางแบบว่าคนที่จะจัดงานหรือว่าป้อนละครให้เนี่ยนะกลับมาช่อง7ก็ยังดีหน่อย
คือลูกสาวก็บอกเลยว่าแม่ถ้าเกิดหนูอยู่ช่องเจ็ดหนูต้องเล่นเป็นบทพี่สาวบทแม่เพราะว่าหนู 30
อืม อืม อืม
แล้วก็น้องๆมาใหม่14อย่างเงี้ย
อืมอืม
16อย่างเงี้ยหนูทำไง
อืม ครับ
ขวัญเอ้ยเรายังขายความสวยได้
แต่คราวนี้ก็มีคนมาคอมเมนต์บอกว่าตอนนางอิสระเนี่ยนางก็พูดไปแล้วว่าจะออกมาหาประสบการณ์ทำธุรกิจให้ตัวเองแล้วก็จะให้น้องๆในช่องได้แจ้งเกิดกันบ้างแล้วเดี๋ยวสักวันหนึ่งขวัญจะกลับไปคราวนี้ก็กลับมาแล้วนะครับ
ใช่ก็กลับมาแล้วนั่นแหละ
อย่างขวัญอุสามณีเนี่ยมันดังเอกก็ยังเล่นได้อยู่นะแม่
เล่นได
มัน้ไม่ยากเลยนะ
เล่นได้เล่นได้
แล้วก็คือแบบว่า เป็นละครที่แบบไม่ต้องเป็นละครแบบเนื้อหาปัญญาอ่อนอะแบบต้องโชว์ฝีมืออะ
อย่างโอมอย่างโอมเนี่ยเล่นเป็นนางเอกไม่ได้ละ
ทำไม เล่นไม่ได้
เพราะแก่
ต้องบทเล่นบทอะไร
ขี้ข้า
ขี้กา
อยู่ในห้องแบบว่าห้องครัวแล้วก็เมาเจ้านาย
เอ อแล้วก็
แล้วก็ตอแหลไปเรื่อยคือเล่นเป็นตัวเองอ่ะ
หัน ใช่เฮ้ยไม่ใช่ไม่
เล่นเป็นตัวเองไม่ต้องใส่อะไรมาก เล่นเป็นตัวเองเลยใช่ไหมรัน
คือตัวเองอะต้องมาเล่นตัวเองต้องเล่นอยู่ในบทธรรมะธรรมโมปฏิบัติธรรมเท่านั้น
ใช่ไหม รันยังบอกเลยว่าใช่
ไม่เขายังไม่ได้พูดเลยค่ะ
ใช่ไหมรัน
พักก่อนค่ะ
อ่าใช่เห็นไหมล่ะ
โอ้มันต้องเล่นบท
เล่นเป็นขี้ข้า
อ่ะได้
เออแล้วก็แบบว่าอยู่ในห้องครัวแล้วก็ตอแหลนินทาเจ้านายไปเรื่อย
อืม แต่ว่าจะต้องฝึกยากหน่อยไงเพราะ acting เนี้ยทำไม่ได้
ไม่โอมไม่ต้องทำอะไรเลยโอมนั่งเฉยๆผู้กำกับบอกผ่าน
ทำไม เออ แอค
ทุกรางวัลได้สาขาหมด
คือ <laughs> ทุกรางวัลได้สาขาหมดทุกสาขาได้รางวัลหมด
เอ อ เออนั่นแหละ ทุกสาขาได้รางวัลหมดเออสาขาตอแหลยอดเยี่ยมไง
เออ <laughs> โอ้มีด้วยเหรอ
โอมได้แน่นอนโอ
เอ้ อ
ยสุดยอด
นักแสดงนำตอแหลยอดเยี่ยม
เออบทขี้ข้ายอดเยี่ยม
บทสมทบตอแหลยอดเยี่ยม
มาเพื่อนฉันไง
เออ
ปุ้ยไง
อืม
ไม่ใช่ปุ้ยนู้นนะปุ้ยปุ้ยเพื่อนฉันนะแม่
อืม
ปุ้ยเพื่อนฉันเป็นเล่นขี้เป็นขี้ข้ามาตั้งแต่สาวยันแก่อะเออ
อืม อืม
นั่นแหละแล้วบอกว่าพี่ปุ้ยบทขี้ข้าเล่นยากไหมปุ้ยบอกเล่นไม่ยาก
อืม อืม
เล่นไม่ยากเลย
อืมเอาเป็นตัวเองออกมาเหรอ
แล้ว เออตอแหลไปวันๆอยู่ในห้องครัวตอแหล
<laughs> เออ
คุณผู้ชายคะกลับกี่โมงคะ
อืม
วิตายแล้วอุ้ยเกิดอะไรขึ้นคะคุณผู้หญิงคะ
เออ
ไม่ยากนะบทตอแหลเนี่ยเออ
อืม
โอมเล่นได้
ไม่ต้อง ต้องไปเรียนการแสดงไหม
ไม่ต้องเรียน
ทำไมอะ
โอ้ยด้วยมุ้ยเอวด้วย inner ของโอมมันใช้ได้อยู่แล้ว
มันมาจากภายใน
มันมาจากภายใน
เออ
นะคะบทตอแหลบทขี้ข้าอย่างเงี้ยเล่นได้เลย
เออ นอกจากบทตอแหลบทขี้ข้าแล้วอมต้องเล่นบทอะไรได้อีก
คนขับรถ
คนขับรถ
คนสวนแต่มึงห้ามพูดนะพะรุษเดี๋ยวพูดมันตุ๊ดเป็นกระเทยเลยไม่ได้มึงต้องพูดแบบว่าแมนแมนครับครับครับ
อ่า ครับเจ้านายครับเออ
เพราะเดี๋ยวมึงไปพูดเป็นตัวตัวข้าเจ้านายค่ะเพราะผมแล้วไม่มีกระเทยนะคะ แล้วช่องจิตเขาไม่เอากระเทยเล่นด้วยนะคะเขาเอาผู้ชายเล่นเป็นกระเทยนะคะ
เออ เออทำไมอ่ะ
เขาเป็นกฎของเขา
อ๋อห้ามเอาของจริงเล่น
เอาของจริงเล่นให้เอาผู้ชายแท้เล่นเป็นกระเทย
ก็จะดูเนียน
มันจะดูไม่ดีเพราะว่าเขาบอกว่าเยาวชนจะลอกเลียนแบบ
อืม อ๋อก็เลยแบบเอาผู้ชายจริงมาเล่นดีกว่าแต่ไปสวมบทบาทไปเป็นประมาณนั้นก็ทำตามบทบาทก็คือละครนั่นแหละ
ถูกต้อง มันคือละครแต่ว่าเพื่อนไปแต่งหญิงแล้วก็ไป fitting ไปบวงสรวงอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่งเป็นผู้หญิงไปเลยไง
อืม
ผู้บริหารช่องเขาก็มองไง
อืม
เขาก็มองว่ามันดูไม่ดีเดี๋ยวเยาวชนจะเลียืนแบบ
อ ม ครับ
มันไม่ดีไงมันก็เลยต้องเอาผู้ชายแท้มาเล่นเพราะว่าผู้ชายแท้ที่เล่นบทกระเทยส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนที่มีลูกมีเมียแล้ว
อืม อืม ครับ
หลายคนก็มาเล่นบทกระเทยอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ก็ตาม
แต่โอมเนี่ยเข้าไปไม่ได้เลยเพราะว่าไม่ได้บทกระเทยนี่ไม่ได้เลยเพราะหน้ามันใช่ไง
ทำไมอีกอะ ทำไมอ่ะ อ๋อโอต้องเล่นบทเป็นคนใช้แหละเหมาะสุดแล้ว
หน้าเป็นกระเทย ใช่บทขี้ข้าเดี๋ยวคนใช้ไม่ได้มันดูดีไปบทขี้ข้า
เล่นบทเป็นแบบคนถูกลักพาตัวไปอยู่ในซ่องสุมโสเภณีอะได้ไหม
ปกติโสเภณียุคนี้ไม่มีการถูกลักพาตัวนะที่พี่รู้จักกะหรี่มา
ไม่ใช่หมายถึงนะในละคร
ที่พี่รู้จักกะหรี่มาหลายคน
เอาในละคร
ละครก็มาสร้างจากเรื่องจริงที่พี่รู้จักกะหรี่มาหลายคนเนี่ย
ในละครเห็นลักพาตัวไปเยอะแยะ
กะหรี่หลายคนนี่ก็เดินเข้าไปในซ่องแล้วไปเสนอขายเองเลยนะคะ
สมัคร กรอกไปสมัคร
ไม่ต้องกรอก เลย
walk in เขาเรียกว่า walk in เข้าไป
อันนี้เรื่องจริงนะคะดิฉันไม่เดี๋ยวนี้มันไม่มีแบบตกผงตกเขียวนะคะเพื่อนดิฉันอยู่อาบอบนวดหมดทุกคนเต็มใจหมดนะคะ
walk into world เออ อืม
มาด้วยความเต็มใจกลับด้วยรอยยิ้ม
อืม อืมปริ่มไปเลย
อยู่ด้วยความแบบว่ามีเงินมีทอง
อ่า เออ
ตอนมาแท็กซี่ขากลับขับเบนซ์ขับ
ครับ
BM กลับนะคะ
อ่า
เราไม่ได้บอกว่าอาชีพนี้ดีนะคะแต่เดี๋ยวไม่มีนะคะ
ครับ ครับ
หนูถูกหลอกให้ขายตัว
อ่า
คุณไม่ค่อยเชื่อหรอกคุณไม่ค่อยเชื่อ
อ่า
แล้วไปทำไม
อืม
รู้ว่าเขาหลอกก็ตรงนั้นไปทำไม
จำใจก็บังคับหนูหนูก็ต้องทำมันไม่เขาจะขู่ทำร้าย
เขาบังคับหรือเขาจ่ายเงินมึงไม่ตรงมึงเอาความจริง
เขาจะทำร้ายหนูแต่หนูไม่ทำตามเขา
มึงรับไป100 กว่าคนแล้วเขาจะทำร้ายมึงทำไม
อีแขกตอนแรกๆนะขี่ BM ขี่เบนซ์มานะ พักหลังๆอะนั่งแท็กซี่
น้องรถไฟฟ้า
รถไฟฟ้าอย่างเงี้ยแท็กซี่วินมอเตอร์ไซค์
แขกก็แย่ตอนเนี้ย จริงๆแขกก็แย่
<laughs> ส่วนอีคนนี้ให้บริการละโอ้โห
อีคนที่ให้บริการหลายคนเนี่ย
ขับไปไง
ก็ติดการพนันติดหวย
อืม อืม
ติดผู้ชายบาร์โฮส
ส่วนใหญ่เออ
ก็หมดตัว บางคนขายอยู่ได้เงินได้ทองแทนจะส่งให้พ่อให้แม่
อืม
ไม่ส่ง ผู้ชายไปเที่ยวบาร์โฮสแล้วไปหลงรักผู้ชายไปนั่งเฝ้าผู้ชายผู้ชายมันก็
อืม อ่า
ผู้ชายบางคนเขาก็เป็นคนดีบางคนเขาก็เกิดมาพร้อมดาว
ครับ อืม
ไถ
อื ม
เขาก็ไถหมดหลายคน
เออ
ฉันเคยสัมภาษณ์สมัยก่อนอายุ45
อืม
ยังมานั่งขายตัวเลยฉันบอกพี่ยังมีคนซื้อพี่เหลือสภาพพี่งอมมากเลยนะ
อืม
มีแต่ลูกค้าเก่าๆบางทีเขาก็ไม่ได้มีอะไรหรอกเขาก็ เรียกพี่ไปบางทีเด็กอ่ะ20 21เนี่ยมันขึ้นไป 4-5 คนละ
อืม
พี่ยังไม่ได้สักคนหนึ่งเลย
อืม
ตอนมีไม่เก็บไง
อืม
ตอนมีเอาไปเที่ยวผู้ชายบาร์โฮสไง แม่ก็สอนโอมไว้นะอย่าไปติดผู้ชายบาร์โฮส
ครับ อ่าฮะนะ
เคยไปไหมบาร์โฮสเคยไปไม่จำได้เคยไปไม่เคยเห็นโอม
ไม่เคย ไม่เคยไปเลย
เคยไป
ไม่มีตังค์เที่ยวหรอกอย่างนั้นน่ะ
ไม่เกี่ยวเดินเข้าไปก็ได้
อืม
แต่ว่าบาร์โฮสหน้าตาดีจริงนะคะดิฉันเคยไปลูกสาวพาไป แล้วมันให้ดิฉันเลือกดิฉันก็คนนี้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 
อืม
แต่น้องเขาก็ต้องทำงานกันนะคะบางคนก็เรียนหนังสือดีบางคนก็หน้าตาดีมากเขาก็ทำมาหากินกันนะคะ แต่จะไปบาร์โฮสฟิลิปปินส์กูไม่ไปแล้วนะ
<laughs> ทำไมอ่ะ เออ
กระเทยแก่ขายฝันน่ะ
อืม
ไปนั่งเพ้อผู้ชายเรียกมาก็ เรียกมานี่คือแบบว่า จับทำอะไรก็ไม่ได้เลย
อืม <laughs> นั่นแหละ
ไม่เหมือนบาร์โฮสเมืองไทยโอ้ยบาร์โฮสเมืองไทยรับรองนะนั่งเสร็จปั๊บนี่ยังโอบกอดหอมแก้มได้ที่นั่นทำอะไรไม่ได้เลยเหมือนกระเทยแก่แล้วไปหลงรักเด็กอะ
เออนะครับ เออ อืม อืม
แล้วก็แบบเฮ้ยน่ารัก ตื่นค่ะลูก
ครับนะฮะอ้าวไปดูนี่ดีกว่านะครับเรียบแต่โก้ครับส่องแอนนาเสือกันมาดีกว่าครับลุคดินเนอร์มื้อแรกนั่นเองครับแฟนๆชาวไทยพร้อมส่งใจเชียร์กับแอนนาเสืองามเอี่ยมครับเพราะว่าในตอนนี้เธอได้เดินทางไปเก็บตัวกับกองมิสยูนิเวิร์สเรียบร้อยแล้วนะครับโดยการประกวดครั้งนี้ครับจัดขึ้นที่นะครับ
ตื่นค่ะ
สหรัฐนั่นเองสหรัฐอเมริกานะครับล่าสุดเองนะครับคุณแอนนาเสือเองครับก็ได้มาอวดนะฮะลุคดินเนอร์มื้อแรกให้กับแฟนคลับได้เห็นกัน
ค่ะ
โดยลุคนี้เธอมาในชุดเดรสสีฟ้าพร้อมสวมใส่กับรองเท้า ส้นเข็มสีดำครับรวบผมตึงแล้วก็กระเป๋าสะพายสีเขียวดูดีสีตัดกลับนะฮะชุดเลยทีเดียวนะฮะเป็นไงบ้างคุณแม่ลุคนี้
ค่ะ สว ย เขาสวยคนสวยมันแต่งอะไรก็สวยค่ะ คนสวยมันแต่งอะไรก็สวยหมดละค่ะ
อืม
นะคะแต่งไม่สวยมันก็ยังสวยค่ะ
อืม
แต่ถ้าเราคนส่งคนไม่สวยไปเนี่ยมันแต่งชุดสวยยังไงมันก็ไม่สวยค่ะจบแค่นี้ค่ะ
อืม ครับนะฮะโดยปีนี้ครับคุณอาร์ตี้เองก็จะบินไปเชียร์ด้วยนะโดยที่ผ่านมา
เขาบอกอาร์ตี้ไม่ไปนี่
เนี่ยถึงแม้ว่าจะโดนติ่งดราม่าใส่ตลอดแต่ก็ยังจะไปเชียร์เหมือนเดิม
ไปเชียร์ใช่ไหมอ๋อ
ครับ ก็ไปให้กำลังใจกันได้ไม่เห็นเกี่ยวกันเลยติ่งไม่ใช่ คนให้เงินเราซะหน่อย
เพราะติ่งไม่มีตังค์ไปดู
ใช่อาร์ตี้เขาบอกเขาไปได้หมดเขาไม่สนใครจะด่าใครจะว่าอะไรก็
ไปได้หมด
เขาก็ไปเชียร์คำว่าไปเชียร์คือไปเชียร์ไงเขาไม่ได้ไปแบบว่าไปในนามของอะไรนะคนจ้างไปใช่ไหมเขาไปเองปะอาร์ตี้เนาะไปด้วยทุนตัวเองใช่ไหม
ไปเชียร์ ไปเอง ใช่ค่ะ
เขาก็มีแรงสนับสนุนกันไป
อ่ะ ก่อนจะอาร์ตี้จะไปให้ฝากให้อาร์ตี้กิน NK ก่อนนะคะป่วย
ใช่เดี๋ยวไปเจออากาศเปลี่ยนแปลงไง
อากาศเปลี่ยนแปลงนะคะอยากจะรู้ว่า
อืม
NK ดียังไงทำไมต้องกินนะคะคนไม่สบายคนเป็นโรคทำไมต้องกิน NK มันช่วยได้ยังไง เรามีโปรค่ะ
วันนี้ครับโปรเลยนะครับ1กล่อง60 เม็ดด้วยกันครับทานเช้ากับเย็นครั้งละ1เม็ด1กล่องเนี่ยขายราคา 2,500 บาทนะครับแต่วันนี้ซื้อ2กล่องราคาพิเศษเหลือเพียงแค่ 4,500 บาทเท่านั้นโปรดีแบบนี้มีที่นี่ที่เดียวเม้าส์มันส์คันปากโทรเลยเบอร์นี้นะครับ 0957184624 นะครับหรือที่ไลน์แอดสุขภาพดีสแกน QR Code มุมขวาหน้าจอได้เลยขึ้นด้านล่างแล้วและเบอร์นี้ QR Code นี้สามารถร่วมโปรในส่งท้ายปีเก่าของเรานะฮะต้อนรับปีใหม่กับโปรนี้ซื้อครบ 2,000 บาทได้ผ้าขนหนูเช็ดหน้าไปน่ารักน่ารักครับทรงตุ๊กตาหมีหลากหลายสีสันจัดไปเลยซื้อครบ 2,000 NK ยาสีฟันจีเฮิร์บหรือขมิ้นชันตรา BG ก็ซื้อโปรนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับ
พักสักครู่ค่ะ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ